กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะนำทุกท่านนะฮะ ไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหน แต่เราจะมีภารกิจจักรวาลนะฮะ
Hello the universe.
mission ครั้งนี้ก็คือการพาลูกแมวที่ตัวใหญ่แล้วไปฉีดวัคซีนอ่าซึ่งเรามีคลินิกนะฮะสัตว์เปิดใหม่ที่อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะฮะวันนี้จะเป็นโอกาสดีที่เราจะนำแมวนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะฮะ
ชื่อบัวขาวค่ะ
น้องบัวขาวแต่ตัวดำมากนะฮะ อ่าท้าความก่อนว่าเป็นแมวตัวนี้มาจากไหนฮะเดิมนะฮะแมวตัวนี้นะฮะพลัดหลงมานะฮะเนาะซึ่งไม่รู้ว่าพ่อแม่ของนางเป็นใครนะฮะแล้วปรากฏว่ามาอยู่บนฝ้าเพดานแล้วลงไม่ได้
ใช้วิธีโดดลงมาโดยใช้ชีวิตที่เก้า ตอนนี้เหลือชีวิตเหลืออีกแปด
เหลืออีกแปดชีวิตนะฮะก็คืออยู่บนฝ้าแล้วก็
ชีวิต
มันตัวเล็กมากมันไม่รู้ว่าจะลงมายังไงนะฮะเนาะ มันก็เลยโดดลงมาเองจนทำให้เกิดความพิการซึ่งไม่รู้ว่าแต่กำเนิดหรือว่าหลังจากโดดลงมานะฮะเราพยายามจะพาไปเอ็กซเรย์แล้วแต่ ก็คือคิดว่ามันน่าจะ ขยับได้เองเพราะว่าการที่มีกระดูกหักมันน่าจะขยับไม่ได้แล้วก็ร้องครวญครางนะฮะแต่มันก็ไม่ได้มีลักษณะแบบนั้นเราก็เลยคิดว่ามันไม่น่าเป็นอะไรแต่ มันก็จะมีความแปลก <laughs> ก็คือความแปลกอย่างก็คือการ ทรงตัวของแมวตัวนี้มันก็จะมีการเดินแบบปั้มปั้มเป๋ๆเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทรงตัว นะฮะหรือว่ามีปัญหาทางสมองหรือเปล่า แต่มันก็กินได้เล่นได้ใช้ชีวิตได้ปกติก็โตมาเป็นแมวที่ใหญ่อยู่ตอนนี้นะฮะถึงเวลาที่มันจะต้องไปฉีดวัคซีนแล้วนะฮะเนาะเราก็เลยจะพาแมวบัวขาวตัวนี้นะฮะไปฉีดวัคซีนนะฮะตอนนี้นะฮะนางก็นิ่งๆนะฮะ
หรือพร้อมกัด
<laughs> ก็ระแวงอยู่เพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะฮะนางแลแล้วค่ะนางแลแล้วนางแลมาทางนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาชนะทึบแสง จะพาแมวนะฮะไปฉีดวัคซีนนะฮะ
ซึ่งคือ
ซึ่งก็คือ ไลฟ์ฟรีกางเกงซึมซับสบายนะฮะ กล่องใส่แพมเพิร์สนะฮะ จะใส่ในบริเวณตรงนี้นะฮะเนาะเพื่อป้องกันนางเมารถ
โอ้นักเจ็บ
กลัว
นี่นี่นี่
อ่าอยู่ในนี้อ่า ต้องมีผ้าไหมฮะป้องกันการอ้วก
ไม่มี
มันจะพร้อมตะปบแล้ว ต้องมีผ้ามีตุ๊กตาก็ มันจะตกใจก็
บอมันคิดว่าเล่น
เพื่อมันขี้นะปะซึ่งการฉีดวัคซีนนะฮะ ก็ควรจะได้รับวัคซีนตามเกณฑ์นะฮะ แต่ว่าแมวก็คือ
เกินเกณฑ์
เกินเกณฑ์เพราะคิดว่ามันไม่รอด แต่ตอนนี้นางรอดแล้ว แสดงว่านางสู้วิชิตอยู่ ต้องเลี้ยงต่อนะฮะ เพราะไปไหนไม่ได้นะฮะ แล้วก็มันก็มีความพิการในด้านการทรงตัวอย่างที่บอกว่ามีรูปให้เห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อควรระวังหรือว่าข้อปฏิบัติหลังฉีดวัคซีนยังไงนะฮะ ต้องให้กินยาลดไข้หรือเปล่า หรือว่าเราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็คือสัตวแพทย์นะฮะ ซึ่งก็เป็นสัตวแพทย์ที่เรา รู้จักนะฮะ เพราะว่าเคยเรียนมาด้วยกันนะฮะ เราก็เลยเลือกใช้บริการที่นี่นะฮะ คิดว่าราคาน่าจะย่อมเยาวนะฮะ
เป็นมิตร
เป็นมิตร มิตรจี้ มิตรจี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ โอเคนะฮะ น้องพร้อมไปแล้วนะฮะ การเดินทางก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรจากตรงนี้นะฮะ เราตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงบริเวณของ คลินิกแล้วนะฮะ ชื่อว่า เอ็น ที รักษาสัตว์ อ่า ตอนนี้นะฮะ แมวพร้อมขึ้นเขียงแล้วนะฮะ
นางกางเล็บใส่จ้า
อ่ากลางเลยบริเวณคลินิกอยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมันบางจากนะฮะ ข้าง
ไปจาก
เฮงลิสซิ่ง
สหกรณ์ออม
อ่า
สหกรณ์เกษตรหนองม่วงไข่ เหมือนรู้ว่าพามาหาหมอค่ะทุกกลางเล็บ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการนะฮะ
บ้านมึงจีเย็นหรอแมว
<laughs> อ่ามาแล้ว สวัสดีคะ
ขออ่นุญาตติดไมค์คุณหมอ
<laughs> <laughs> โดยสัตวแพทย์
นางกับวจีอันนี้
แพทย์หญิงจุฑารัตน์อภัยกาวีนะฮะ
นางกับวจีอันนี้ล่ะครับ
อ่า ต้องให้คุณหมอตรวจก่อนเพราะมันมีการทรงตัวแปลก
นางเดินเหมือนคนนางนางเดินเหมือนนางเดิน
ๆเหมือน คนเมาเหล้า
อ๋อเหมือนไอ้อย่างก็ไอ้อย่างก็ตีดาวติ๊กตอก
ฟ้าอัน
บูลลี่
เออ
ชั่งน้ำหนักว่าส่วนสูง
อ่า
มาสูงเออ
ไปจ้า
อ่ามี
ก็มีที่หวีขนแมวด้วย
อ่ามีการบริการ
นี่เอ๋
เออวางเลย
อ่าเงี้ยนี้
ชั่งน้ำหนักอ่า
สองอุ้ยสองกิโลกันเอ๊ะตอนนั้น
สองจุดสามกิโล
ช่างล่าสุดคือแปดขีด
อืม <laughs> อ่า ตอนนี้อ่าเราจะให้ดูการทรงตัว
คือนางก็เดินปกตินะแต่ว่าเวลามันเดินเยอะๆนางก็จะเดินแบบเดินไปเลย
อืมต้องรอ
เดินไปเลยอีก
อืม อืมเนี่ย
อันนี้คืออย่างที่ข้างใช่ไหม
มันจะชอบเดินเจ้าเนี่ย
อือหือ
ตั้งแต่นางโต๊ะจะ
เดินแบบ
อ๋อ
แปลกๆเออเดินแบบ
เดินแคทวอล์ก
ทรงตัวยาก
แคทวอล์กจริงๆ
อือหือน่าจะมีปัญหา
เออมันตกมาเมินเนี่ย
ต้องฉีดนี่เอาละจับปุ๊บ
อืม
เดินไม่ได้เลย
เออก็คือดูว่าเคลื่อนก็ ทางคุณหมอได้ทำการตรวจ
เราเจอมันจากนี้ฮะตกจากตรงนี้ฮะลงพื้น
อ่า จากนั้น
แล้วก็ขี้แตก
อ๋อ
อืม
แต่เราคิดว่ามันจะตายแต่มันไม่ตายสามสิบเอ็ดตุลาเราที่มันเจอมัน
อืม
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาห้าเดือน
อืม
น่าจะหกเดือนเกือบหกเดือนเนาะ
อืม
อืม
สองติดมันก็เดิน เดินได้แล้วเนาะบางทีเนาะหรือว่าเกิดปุ๊บก็เดินเลยเหมือนงัวน้อยนี่เอง
เดินเกิดมามันก็
เดิน ต้องเดินได้เลย
เกิดมาปุ๊บก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดิน
ไป
เออ
เหมือนงัวน้อย
ไหน ขอปิดกระจกหน่อยไปเดินชนกระจกอ้าวเหรอไม่จะต้องกันเหรอ
อืม
มันจะต้องก็
ยังบ่ได้แบบเจอถุง
อืม
อ๋อเอ
อ่า
อืม
อันนี้ต้องมัดไว้บ้านแล้วเพราะแมวคันกี
ผูกไว้ก่อน
เอ๊ะ
หกเดือนลืมละ
แมวมีความคันกี
น้องอ้วนประมาณสัก
มันต้องเป็นคือมันมันจะยืนได้ตาน
เออ
ถ้าเขายิ้วอีกก็คือกลอ่ะ
มีความเซ
เดินให้เป็นปกตินะห้ามเดินห้ามเดินประดิษฐ์พอมาเจอหมอปุ๊บเดินดีเห็นไหม
ลงงา เออ เออ เออ
เออเนี่ยนางจะเดินแป๊กไปแป๊กแต่ถ้านางวิ่งอ่ะนางวิ่งได้
อืมไปไป
อ๋อ
แต่พื้นลื่นๆเนี่ยมาได้เลย
อืม
มันอาจจะมีระบบประสาทของหน่อยเนาะ
อืม น่าจะเป็น พิการแต่กำเนิด
ต้องไปย่าบ้านวันพิการเรียกไปหมดก่อน
เออ
ถูกต้อง แปดร้อยต่อเดือน
ใช่
ใช่
ตอนนี้เรานำทุกท่านนะฮะเดินทางมายัง คลินิกนะฮะ ชื่อว่าคลินิก
เอ็นทีรักษาสัตว์ค่ะ
อ่าตั้งอยู่ที่อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะฮะ
เอฟ ซี ชาวหนองม่วงไข่
มาใช้บริการได้นะฮะก็
หรือใกล้เคียง
ถูกต้อง
หรือไกลก็มา
<laughs> เป็นคลินิกแรกใช่ไหมฮะของอำเภอหนองม่วงไข่อ่า
อืม
นะฮะเปิดให้บริการทุกวันใช่ไหมฮะ
ปิด
ปิดวันอาทิ
อ๋อหยุดทุกวันอาทิตย์อ่า
ตย์วันอาทิตย์เปิดสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มอ๋อ
อ๋อ
อ๋อสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มวันอื่นๆก็คือเก้าโมง
พัก เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
จนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะวันนี้เรานำน้องบัวขาวแต่ตัวดำนะฮะมารับบริการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์อายุนะฮะ
ที่เกินแล้ว
ที่เกินเพราะเราก็นึกว่าจะตุยเย่ ก็เลยไม่ได้มาฉีดวัคซีนแต่ว่ารอดก็เลยพามาฉีดนะฮะวัคซีนที่ควรจะได้ตอนวันนี้ก็คือมีอะไรบ้างฮะ
เออ วัคซีนรวม
อ่าวัคซีนรวมเหมือน
อ่า กับพิษสุนัขบ้าอืม
พิษสุนัขบ้า วัคซีนรวมพิษสุนัขบ้าวัคซีนรวมก็คือป้องกันหัดอย่างนี้นะฮะ
ไข้หวัด
หัดไข้หวัดอ่าพยาธิอย่างนี้
อืม พยาธิจะต้องทายพยาธิอีกที
อ่ามันต้องมีถ่ายพยาธิ
เอาเอาเดี๋ยวไปญาติกันนะสองจุดสามค่ะ
สองจุดสามกิโลนะฮะ
นึกว่าจะไม่ใหญ่แล้ว
ต้องมาคำนวณปริมาณยาใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเป็นวัคซีนก็คือหนึ่งโดสเต็มเต็ม
อ๋อหนึ่งโดสไปเลย
ก็คือเหมือนฉีดโบท็อกซ์
ไอ้
ไปเลย
<laughs> รออยู่
นี่ค่ะไป
ป้า
โอเคไป
เข้าห้อง
ตรงนี้จะเป็นบริเวณโซนให้การรักษาจะเป็นเขียงนะฮะ
เดี๋ยววัดไข้กันเดี๋ยวต้องใช้จับหน้า
อ่ามีการ
จับหน้าให้หน่อยขอก้นหน่อยค่ะ
นี่ก็
อืม
ขอก้น
วัดไข้นะฮะคอเทม
พี่ค่ะ
ที่ก้น
ไม่อา
แต่มันจริงอ่ะ
แล้วอุณหภูมิมันเหมือนคนก็ฮะ
ประมาณนั้น
อ่า
แต่ว่าอันนี้เขาคิดเป็นแบบฟาเรนไฮต์มากกว่า
สาม สามเจ็ดจุดแปด
ฮ้อนเดี๋ยวคือฮ้อนมาจากอย่างคน
อากาศร้อนสี่สิบอง
อากาศร้อน
ฮิสโตรมีการวาดแบบที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือก้น
เย่
ของคนเหมือนกัน
เนาะ
วัดมัน
ก็คือก้นแต่เขากับว่านิยมเพราะอย่างกว่าขี้ตีดปลาลอเราไปอมต่อ
เย่
ไม่มีไข้
อ่
นะค
ไม่มีไข้นะคะแม
า
ะ
วอุณหภูมิตัวใดอ่ะ
กะประมาณเพราะเขาเนี่ยเขาคิดเป็นฟาเรนไฮ
ต่อคนเหรอ
เป็น
ต์แหละธงชัย
อ๋อ
ฟาเรนไฮต์ต้องมา
อืมประมาณ
ต้อง
คำนวณ
แบบ
คำนวณทางวิศวกรรมแหมแหละ
ร้อยอ่ะบอกกับ
อ่า
ก็ร้อยก็ถือว่ายังปกติอยู่แต่ถ้าประมาณถ้าขึ้นแบบร้อย
อ๋อ ประมาณสามสิบสององศา
อ่าร้อยสามร้อยสามก็จะเริ่มแบบถือว่ามีไข้อะไรอย่างประมาณนี้แต่
อ่า อ๋อ
นี่คืออย่าง
ก็คือกลัวแล้วเพราะว่าดึงรู้สึกแบบอยากถ่าย
ขี้แตกเลยครับ
โนบอกมีขี้เด้อ
อ่า
ไอ้ดูฟัน
ดูฟัน
ขั้นตอนต่อไปเป็นการตรวจร่างกาย
ทำทันตกรรมมาขูดหินปูน
ทำจากกัน
แต่มันขูดได้อยู่หรอเนาะ
คู ได้ได้ได้อะมันมีเครื่องขูดหินปูนแบบ
เออ นี่ก็คือดูว่าฟันครบตามอายุกัน
ดูสีเหงือกก็ได้
อ๋อดูโรค
เหงือกชมพ
สูบบุหรี่
จากสีเหงือก
ู เออ ดูบุรี
ก็คือผมมีความน่าเชื่อถือแล้ว
ว่าไม่อย่างแล้ว
ก็คืออู้อย่างกับอู
ตึงห้มอตึงคนไข้
เลย
แต่ก็ยังไม่
เออ
อันนี้ถ้าเขายุบได้ก็คือ
ได้เจอ
อืม
หู้หู้อีกบอ
ถ้ามันใหญ่อ่ะจะหู้ว่ามันจะเหมือน
อืม
เออ
จะเป็นก้อนอยู่ในท้องค่ะเป็นถุงลูกแบบประมาณแบบประมาณนี้
อ่า
อ๋อยุบได้
อะไรประมาณแต่
อืม
เลย
ยังยังยังบ่ได้แบบเห็นเป็นก้อนอะไรอย่างขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือมันก็จะมีแบบ
อืม คลำดูว่ามีการ
พวกกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างประมาณนี้อยู่อยู่
ตั้งครรภ์ไหม อื ม อืม
เออ
เฮ้ยมีเสียงแต่ปกติผมมีเสียง
ว่าฉันบีบ
บีบกี
ว่าว่าแก้ม
บ่ได้บีบ <laughs> นี่มัน อ่า
หยิกกี
นี่เดี๋ยวไปตัดเสียงออกจีก่อน
ตัดออกอยู่
ตัดออกออกอากาศ
ออกอากาศ
อันนี้นะฮะตรวจร่างกายฟังปอดฟัง
อยู่ดึงดึง
ฟังหัวใจอ่า อ่าสุขภาพดีพร้อมฉีดเจอกับเจ้า
เดี๋ยวฉีดวัคซีน สุขภาพดีพร้อมฉีด
อ่า
สุขภาพดีแต่เดินแป๊บนอนดึงๆเนี่ยมันเย็นเนี่ยมันอยู่
แล้วต้องเฝ้าระวังอย่างก็มันจะมีไข้ครับ
เออ
อาจจะมีไข้ได้
อ๋อ
อาจจะมีซึมพองนิดหน่อยแต่กะ
อ่า
ส่วนมากก็จะบ่ได้มีปัญหาแบบนี้แต่ว่า
อืม
ถ้าเข็มแรกอาจจะต้องดูว่าเอ๊ะมีอาการแพ้หรือเปล่า
เฝ้าระวังลูกบ่แพ้ต่ายอรไทย
อืม เขาฉีดตรงไหน
ฉีดใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนัง
อ่า ต้องเฝ้าระวังเรื่องไข้เรื่องของแพ้วัคซีนนะฮะ
กี ฉีดเข้าไหนเข้านี่ปัง
<laughs>
ก็คือโดนอย่างโดนยาก
เออ
อันนี้
บ่ถือว่าบ่ได้สกปรก
ถ้าแปลงเป็นอันนี้ก็คืออย่างโต๊ะทำกับข้าว
นั่นเนาะถ้าบ่ยากแล้วก็
ขายปลา
เชฟ
ขายปลาท่องโก
เออถ้าบ่ยากแล้วก็เนี่ยมีเสาแขวนนี่ห้อมเนี่ย
เออ เออ อันนี้เสาแขวนน้ำเกลือนะฮะ
อันนี้ของอันนี้เขาเจ้า แล้วก็เขาจะ
เออ
ฉีดตัวนี้
ซีดแล้วมันจะยากก็
เจ้าของให้ดึงหนังคอ
บ่ดึงไว้เฉยๆก็ได้
อ๋อเพราะว่ามันจะเหมือนเขาอันนี้
มันจะครบบอกให้มันครบหันหน้ามาครบเฉยๆเอามือไปไหว้นี่เออใครดึงไว้มันจะกัดบ่ได้แค่ไหน
อืม อืม อ่า เอ๊ะอ่าเจ็บนิดนึงนะฮะเหมือนมดกัด
เสร็จแล้ว
อ่า
อ่าเอ๊ะนี่เป็นสูตรโมโหปกติปล่อยอย่างปล่อยครบ
อืม
เดี๋ยวต้องอ่ะแฮมข้างหนึ่ง
อ่าสอง
อ๋อมันจะรู้สึกเหมือนแม่มัน
อ่ะ
ข้าง
กราบว่าอย่างนี้อยู่
อ่าอ่าแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าบ่ต้องดึงก็ได้แต่ว่าด้วยก็คิดว่าดึงก็น่าจะ
อืม อื ม
อันนี้กว่า
มันจะจังเขาก็
ถูกต้องเห็นหน้าคนก็คือคนดึง
บ่ดู
เอียอ่าสะดุ้งนิดหน่อยอ่า
เสร็จแล้ วเสร็จแล้วเดี๋ยวมันพอหน้า
เรียบร้อย
พอหน้าแล้วจำแล้ว
มันพอหน้าเพนี่ <laughs> จะได้พอหน้าใคร
เออ
อีไดซีด
เออเสร็จแล้วลูกแค่นี้เอง
เออ นิดเดียว
แล้วเวลาทำหมันนี่ดูมันต้องอย่างไรหอ
กะงดน้ำงดอาหารได้ได้ประมาณ
น้ำหนักมันได้น้ำหนักมัน
อืม
สองจุดสองโลขึ้นน่ะ
อ่า
สองโลครึ่ง้ทำหมัน
ได
ก็นับอายุอ๋อเพราะ
ได้
กะหกเดือนถ้าเป็นตัวเมียกะหกเดือน
คือด้วยความ เพราะว่าด้วยความติดเจอมันสามสิบเอ็ดตุลา
อืม อืม
นับมาถึงตอนนี้มันถึงแล้วยังพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
แต่ถ้ามัน ห้าเดือนประมาณห้า
อืม
มีนาเมษา แต่
ประมาณห้าเดือนแต่กะบอกเป็นอย่างกะถ้ามันดูงาม
เกินละอืม
<laughs> กะทำกันถ้าปกติทำวัคซีนกะปกติคือแนะนำแบบถ้าทำวัคซีนก็คือทำวัคซีนไปก่อน
อ๋
อืม
ทำวัคซีนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำหมัน
อ เว้นเว้นเว้นเมินก่อน
อืม
ก็สักติดสองติดหลังทำวัคซีนก็ได้อะปกติวัคซีน
อ่า เออ
อืม
ก็คือทำถ้าเนี่ยตอนอายุ เยอะแบบโตเต็มที่หรือว่านี่ก็สองเข็มก็ได้
อ่า
แต่
อ๋ออันนี้
อืม
เดี๋ยวนี้
คือสองเข็มเนี่ยก็
สองเข็มก็คือห่างกันเดือนหนึ่ง
อืม
อ๋อมันต้องกระตุ้นอีเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือต้องมาแหม
อืมอืมแต่ว่าแต่เดี๋ยวเนี้ยมันจะมีเทรนด์ที่แบบ ใหม่ก็คือวัคซีนรวมของแมวอาจจะทำประมาณสามเข็ม
อื
คือตะคือเหมือนคือเหมือนหมาสามเข็มมันจะได้
ม
อืม
กระตุ้นภูมิได้ดี แต่การที่ทำสองเข็มก็น่าจะบ่มีปัญหาเพราะว่าหกเดือนแหละอืมแต่ว่าถ้าเป็นแมวน้อยๆน่ะให้เริ่มแบบถ้าสองเดือนเนี่ยก็น่าจะเริ่มแบบ
อืม
สามเข็ม
อืม
อื
อืมแล้วก็ทำพิษสุนัขบ้าตอนอายุประมาณสามเดือน
ม อืม
แล้วมันจะได้กระตุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนสี่เดือนมันจะจบตอนสี่เดือนพอดี
อืม อืม
อ๋อถ้าตามอายุเขาแต่อันนี้คือลำข้าว
อ่า อ่า เป็นหยังได้
แล้วต้องอีกรอบมาได้ก็
เออแล้วเรามา
อีกสี่อาทิตย์ไงอีกสี่อาทิตย์เดี๋ยวมีสมุด
อ๋อเดี๋ยวมีใบนัดอยู่แล้วอ่
อ๋อ
ฮืออยู่ละเดี๋ยวมีสมุดมี
า
เสียที่หนึ่งเดือนมาอีก
ใบนัดเนื้อหนึ่งเดือนอีกเข็ม
ใช่เอา
เออ
หนึ่ง
มาเข้าศูนย์
เข้าศูนย์เช็ค
เออ เออฮะ
มาเช็คระยะ
เช็คระยะ
เพราะหนังวิ่งเยอะ
แต่ก็บ่แต่บ่แน่ใจว่า
<laughs> ชิดเลยอะ
ได้ผสมก็จะก็ บ่อันอีกหนึ่งเดือนที่มากระตุ้นวัคซีนเดี๋ยวอาจจะต้องมาดูอีกที
อืม อ๋
อืม
อืมอาจจะต้องมาดูมาคำท่อง
อ
อื
มาอย่างไว้อีกที
ม
ปิดไว้
แต่ตอนนี้เครื่องอัลตราซาวด์มาแล้วแต่เดี๋ยว
เออ
อ่ามีสิมีผลิตภัณฑ์มี product มีบริการมามีเครื่อง
<laughs> ผลิต
เออ
มีเครื่องมาแล้ว
นี่คืออัลตรา
อ่
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋
ซาวด์
า
ยวเขาน่าจะก่อยๆมาแบบ มาติดตั้งมาสอนให้ใช่อย่างเงี้ยประมาณ
อืม
อ๋อเลย
นี้
อืมมีบริการ
ก็คือบอกใช่ว่าอยู่ดีๆเขาทำหมันเลยก็คือเขาอัลตราซาวด์ได้
อ่าจะต้องตรวจก่อน
แต่ตอนแรกแต่ตอนแรกอะบ่ได้อยากจะซื้อ
แต่เขาซื้อมันก็โอเค
แต่คุณแม่
อ่า
ต้องชุดใหญ่เขาเขาจะเอางัวน้อยมาอัลตราซาวด์
<laughs>
เอามาทุกตัว
เออ
อืมเดี๋ยวเดือนหนึ่งกะเดี๋ยวก็มามา
ก็คือสมมุติปกติถ้าทำหมันเขาบอกฮู้ว่าถ้าเป็นถ้าสมมติเขาบอกฮู้บ่มีเครื่องอัลตราซาวด์ที่เขาก็ทำ
กะคำถ้าเป็นแมว
ถ้าแต่ถ้าเปิดปุ๊บก็คือเจอมีลูกก็คือก็ต้องยิบกลับ
ครับ
ถ้าเป็นแมวกะคำต้องดูอะไรมันอาจจะเห็น
อืม
อ๋อ
อยู่ถ้ามันแบบเป็นก้อนแบบเป็นเป็นลูกที่แบบ
อืม
ชัดแล้วมันก็จะก้อนแบบประมาณเนี้ยมันก็จะเห็นแบบคำไปมันก็จะรู้สึกแบบก้อนแข็งแข็งหน่อย
อืม อืม
อ่า
ถ้ามันเทียบกับตัวกระเพาะปัสสาวะของมันติอยู่แบบใกล้ๆกันมันอาจจะแบบอันนี้หน่อย
อืม
มันอาจจะแข็งแล้วมันอาจจะมีหลายก้อนอีกนะเขาอาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะ
อืม อ่า
อืม
แปลก
อันนั้นจะคือเขาก็จะว่าก็พูดเลยว่าอันนี้น่าจะท้องแล้วคือ
น่าจะท้องอ่ะแต่ถ้าเจ้าของอยากชัวร์อยากอะไรอย่างก็
อืม
ไปซาวหรือว่าไปเอ็กซเรย์
สาว
อืม
ซึ่งคลินิกก็จะมีเครื่องอัลตรา
อะไรอย่างพวกนี้
อืม
ซาวด์อ่า
เดี๋ยวเร็วนี้ อ่า
ค่ะ
วันพรุ่งนี้คือเร็วที่สุด
ได้เร็วเร็วอยู่
มาใช้บริการเลย
ใช่
อืมแต่ก็จะไม่นะแต่ว่าถ้าเป็น
แต่ตอนนี้ก็คือใส่แพมเพิร์สปิด
ตอนนี้เราจะ
ลงบันทึกประจำวัน
มีใบนัดนะฮะสำหรับการให้บริการต่อไปนะฮะเหมือนสมุดเบาหวานความดัน <laughs> ว่าครั้งต่อไปจะมาใช้บริการวันไหน
หนึ่งสองสามสี่สองเก้า
และต่อไป ยี่สิบเก้า เมษายน
มาไหมคะ
มาไหมคะ เอายัง
ตอนนี้มีการรับบริการนะฮะยาถ่ายพยาธิลักษณะ ยาจะเหมือนเจลลี่ สำหรับ อี พี นี้เรานำทุกท่านนะฮะมาเยี่ยมชมคลินิก เอ็น ที รักษาสัตว์นะฮะที่อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะฮะเพิ่งเปิดนะฮะเนาะแล้วก็เป็นคลินิกแห่งแรกแห่งเดียวของอำเภอหนองม่วงไข่เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ละแวกนี้นะฮะหรือว่า ต้องการมาใช้บริการนะฮะก็เชิญชวนมาใช้บริการที่นี่ได้นะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมคลินิกแล้วสำหรับ อี พี ต่อไปก็ต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่าฝากร้าน อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ